จับตาให้ดีนะครับ เพราะว่าทาง World Bank เนี่ยออกมาเตือนว่าโลกจะเผชิญหน้ากับเศรษฐกิจถดถอยนะครับ ประเทศเล็กๆกำลังลำบาก แต่ว่าการเปิดเมืองของจีนเนี่ยจะเป็นความหวังใหม่ให้เศรษฐกิจโลกกลับมาเฟื่องฟูได้ไหม หรือแค่มโนเพ้อพกเอาไปเอง เดี๋ยวคลิปจะเล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก หก เดือนข้างหน้าอีก สาม ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับ ใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามมาไว้ หรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับในที่ชวนคุยเรื่องของทิศทางของเศรษฐกิจโลกในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เพราะว่าได้ยินข่าวแว่วๆว่าทาง World Bank นะฮะทาง ไอ เอ็ม เอฟ ได้ออกมาเตือนว่าเศรษฐกิจในปีนี้เนี่ยจะไม่สู้ดีนะครับและหลายประเทศเนี่ยจะเจ็บอ่วมรวมถึงเข้าสู่ยุคเศรษฐกิจถดถอยอีกด้วยจากการรายงานของ World Bank นะครับที่ออกมาบอกด้วยว่าโลกเนี่ยมีโอกาสเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับและก่อนหน้านี้ที่เคยออกมาคาดการณ์การเติบโตของ จี ดี พี โลกสูงถึง สามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้วครับ ซึ่งสาเหตุเนี่ยหลายคนก็เข้าใจได้กันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าทางเฟดเองหรือแม้กระทั่งทางยุโรปเอง รวมถึงหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยกำลังตึงตัวอย่างหนักนะครับ มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ย ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในปีที่แล้วถูกไหมฮะ แต่ว่าผลเนี่ยมันจะตามมาในปีนี้นะครับ เราได้ยินข่าวเรื่องของการปลดพนักงานของบรรดา Big Tech ชื่อดังรวมถึง Google ด้วยนะครับก็ชัดเจนครับว่าถ้าดอกเบี้ยขึ้นภาระก็มากขึ้นนะครับ การปลดพนักงานก็ที่เป็นภาระของบรรดาบริษัทก็จะตามมานะครับ พอพนักงานถูกปลดปุ๊บเนี่ยนะฮะ เศรษฐกิจมันก็จะไม่มีดีมาหรือการบริโภคที่ดีเหมือนเดิมสิ่งก็เลยจะถดถอยลงนั่นเอง หากเพื่อนๆคิดว่าอเมริกาเนี่ยน่ากังวลแล้วนะครับ แต่ต้องยอมรับเลยว่าในยุโรปรวมถึงอังกฤษเองเนี่ยน่ากังวลกว่าเยอะครับ เพราะในฝั่งของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเงินเฟ้อเริ่มที่จะลงมาแล้วประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับแต่ในฝั่งของอังกฤษเองหรือยุโรปเองยังคงสูงมากอยู่เลยรวมถึงดอกเบี้ยเขาเนี่ยยังเพิ่งที่จะขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยการขึ้นดอกเบี้ยยังคงหนักหน่วงเหนียวแน่น และอาจจะต่อเนื่องยาวกว่าที่เกิดขึ้นใน ยู เอส อย่างแน่นอน ซึ่งบรรดานักวิเคราะห์เนี่ยนะครับก็คาดการณ์ว่ายุโรปเนี่ยแหมก็ขาข้างหนึ่งก็เข้าสู่ recession แล้วนะครับ การเติบโตค่อนข้างติดลบ มีปัญหาเรื่องของสงครามยูเครนรัสเซียเงินเฟ้อที่รุนแรงนะครับขาดแคลนพลังงาน ซึ่งการคาดการณ์ของสถาบันมองว่าอังกฤษเนี่ยจะติดลบกว่า หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่าปีนี้นะครับ และปีถัดไปเนี่ยจะเริ่มกลับขึ้นมาได้นั่นเองครับแต่ท่ามกลางความกังวลกวายนะครับ แต่ก็มีข่าวดีมากยิ่งขึ้นเหมือนกัน นั่นคือการเปิดเมืองนะครับ การกลับมายืดหยุ่นของทางประเทศจีนนั่นเองนะ ซึ่งก่อนหน้านี้ประเทศจีนเนี่ยก็ต้องยอมรับเป็นประเทศที่ค่อนข้างตึงตัวเลยนะครับ มีการเบรกความร้อนแรงของตลาดอสังหาริมทรัพย์บอกว่าบ้านเนี่ยมีไว้อยู่ไม่มีไว้เก็งกำไร รวมถึงมีการสับมีการฉับนะฮะเรื่องของหุ้นเทคโนโลยีนะอะไรที่ผูกขาดอะไรที่ควบรวมเบ็ดเสร็จเนี่ยโดนหั่นซะหัวทิ่มหัวตามหมดครับ ซึ่งก็ต้องบอกประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศที่มีความสำคัญต่อโลกนะครับหนึ่งก็คือ จี ดี พี เป็นอันดับสองของโลกรวมถึงนะครับในฝั่งของ manufacturing นะเป็นอันดับหนึ่งของโลกด้วยนะครับอยู่ที่ ยี่สิบแปด จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยครับซึ่งหลายคนก็เคยได้ยินกันอยู่แล้วว่าจีนเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นโรงงานโลกเลยนะครับถ้าจีนกลับมาเปิดเมืองเนี่ยจะมี demand ทั้งการผลิตสินคงสินค้ากิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยจะกลับมามหาศาลครับซึ่งตัวเลขเนี่ยนะครับ manufacturing ในจีนเนี่ยเป็นสัดส่วนประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะอเมริกาเพียงแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นซึ่งการค้าระหว่างอเมริกากับจีนเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าจีนเนี่ยได้ดุลทางการค้าอย่างหนักหน่วงนะครับและการเติบโตของจีนนะครับรวมถึงแหล่งงานเนี่ยย้ายไปจีนเยอะนะฮะในทางกลับกันนะคนในอเมริกาเนี่ยก็มีการตกงานที่เพิ่มเติมขึ้นนะครับเป็นเงาตามตัวครับโดยคำพูดของคุณเดวิดมาลพาสนะครับที่เป็นประธานของ World Bank ได้ออกมาบอกด้วยนะครับว่าจีนเนี่ยมีความใหญ่พอนะที่จะยกระดับเรื่องของ global demand และก็ supply เลยนะครับดังนั้นเนี่ยจึงมีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าจีนกลับมาเปิดประเทศนะครับกลับมาอัดฉีดกลับมากระตุ้นอสังหาริมทรัพย์ผ่อนปลนเรื่องข้อกฎเกณฑ์ต่างๆนาก็อาจจะผลักให้เศรษฐกิจเนี่ยโลกกลับมาฟื้นฟูเป็นเหมือนกาวถังใหญ่เป็นเหมือนความหวังใหม่ของเศรษฐกิจโลกท่ามกลางประเทศใหญ่ๆเช่นอเมริกาญี่ปุ่นเองก็ตามหรือยุโรปเองก็ตามเนี่ยนะครับเข้าสู่ช่วงที่ตึงตัวครับซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าคนหลายคนเนี่ยก็เห็นไปในมุมมองคล้ายๆกันนั่นคือจีนเปิดเมืองแล้วเฮ้น้ำมันจะราคาขึ้นเฮ้เศรษฐกิจจะกลับตัวเฮ้นะครับแต่ดูเหมือนนายคนนี้เนี่ยจะไม่คิดอย่างนั้นคนนี้คือคุณเจมส์ริการ์ดนั่นเองนะครับก็เป็นอดีต ซี ไอ เอ นะรวมถึงเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธศาสตร์นะครับการเมืองระหว่างประเทศอีกด้วยเป็นเจ้าของหนังสือขายดีนะครับเรื่องของ The Currency War ครับปกติเนี่ยหลายคนก็จะเชยชินกันที่เขาด่าประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับรวมถึงด่าอเมริกาด้วยแต่ครั้งนี้ดูเหมือนเขาทำหน้าที่ตัวเองได้ดีนะครับนั่นคือการมาด่าทางจีนนั่นเองครับซึ่งบทความของริการ์ดอันนึงนะครับได้ชวนคุยชวนคิดนะครับว่าการที่จีนเนี่ยกำลังเปิดเมืองธีม Reopening China แบบนี้เนี่ยครับหลายคนเนี่ยกำลังกระริกระดากันอย่างยิ่งเลยนะแต่ว่าอย่าคิดอย่าฝันเกินเกินไปครับอย่าคิดว่าเศรษฐกิจจะกลับมารุ่งโรจน์อีกครั้งหนึ่งเขาเนี่ยชวนมองให้เห็นอีกภาพหนึ่งนะครับว่าเศรษฐกิจโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนานาของจีนเนี่ยอ่อนแอเกินไปครับอ่อนแอเกินกว่าที่จะรับมือกับการระบาดรอบใหม่ในการเปิดเมืองซะด้วยซ้ำนะครับโดยยังแซวอีกนะครับว่าความหวังก็คงมีจริงๆแหละแต่ว่าไม่ใช่กับการมากับทางจีนแน่นอนซึ่งตอนนี้เขาได้มองว่าตอนนี้เนี่ยมีธีมเรื่องของ China Reopening นะครับในการเปิดเมืองรอบใหม่ของจีนเศรษฐกิจก็เลยดีดาวหุ้นก็เลยดีดตัวกลับคืนมาครับก็เรียกว่ามี Impact ต่อตลาดค่อนข้างสูงทั้งๆที่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับทางเฟดตอนนี้เนี่ยยังคงตึงตัวยังคงขึ้นดอกเบี้ยอยู่เลยเขาเลยเตือนว่าให้ระวังให้ดีนะครับเรื่องราวก็คือเรื่องราวนะเพราะว่าถ้าเรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันไม่เป็นความจริงซะแล้วสุดท้ายความจริงเนี่ยก็จะชนะเสมอนะครับเขาเลยชวนให้มองเห็นอย่างนี้ครับว่าที่จริงเนี่ยจีนเนี่ยล้มเหลวในการล็อกดาวน์นะครับไม่ใช่ตั้งใจจะปลดล็อกดาวน์โดยที่พวกเขานะครับหรือว่าจีนเปิดเมืองไปเนี่ยเพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้มีทางเลือกอะไรมากนักนะครับเพราะปัญหาก็เยอะนะครับเพราะว่าการล็อกดาวน์เนี่ยมันพิสูจน์แล้วว่าเฮ้ยทำไปก็คนมันไม่ไหวคนมันออกมาประทงประท้วงปัญหาการเมืองก็คลุกรุ่นเศรษฐกิจก็ไม่ดีและแถมจะล็อกดาวน์ได้ตลอดเวลาจริงๆหรือเปล่าก็คงไม่ได้ดังนั้นในมุมมองของเขานะครับการกลับมาเปิดเมืองไม่ใช่เป็นแง่บวกนะครับแต่เป็นการล้มเหลวของตัวนโยบาย Zero Covid ของจีนต่างหากซึ่งคุณเจมส์เนี่ยมองว่ามันไม่คุ้มอย่างยิ่งนะครับในการที่จะล็อกดาวน์นะเพราะว่าปิดเรื่องของระบบขนส่งมวลชนประชาชนค่อนข้างประท้วงอะไรแบบนี้เนี่ยแหละนะครับอีกทั้งเนี่ยพอเปิดเมืองก็มีปัญหารอบใหม่ที่เข้ามานะครับนั่นก็คือคนก็จะติดเชื้อกันอย่างมากมายนั่นแหละตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าทางการแพทย์จีนนะครับอาจจะต้องกำลังรับมือกับผู้ป่วยราวๆสี่ร้อยล้านคนเลยนะครับซึ่งเขาก็ตั้งคำถามด้วยว่าเฮ้ยมันจะ รับมือไหวหรือระบบการแพทย์ของจีนอะไรแบบนี้เนี่ยแหละนะครับโดยเขาบอกว่าการเปิดเมืองเนี่ยคือการปล่อยให้ไวรัสเนี่ยแพร่ออกมาอย่างอิสระเสรีนะครับซึ่งจีนมีประชากรราว หนึ่งจุดสี่ พันล้านคนนะถ้าเขาคิดลวกๆนะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะอยู่ประมาณ สี่ร้อย ล้านคนที่บอกไปนะครับน่าจะมีคนที่เสียชีวิตเยอะด้วยนะครับและนี่คือหนึ่งในปัญหาที่เขามองว่ามันจะเกิดขึ้นหลังจากการเปิดเมืองนะครับไม่ใช่เปิดเมืองปุ๊บทุกอย่างมันจะ happy ดีด้าใช่ไหมอันนี้คือหนึ่งในปัญหาที่ต้องมารับมือจัดการกับเรื่องของคนติดแล้วฮะแต่ต่อให้ตัดประเด็นนี้ออกไปนะครับโอเคเราตัดเรื่องของโควิดไปเลยนะแต่มีประเด็นอื่นที่น่าสนใจมากกว่านั่นอีกนะครับนั่นคือในฝั่งของฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์นั่นเองนั่นก็หมายความว่าพื้นฐานทางเศรษฐกิจของพวกเขาเนี่ยครับค่อนข้างที่จะอ่อนแอเป็นอย่างมากๆเลยนะครับทางคุณเจมส์ริกาดเนี่ยนะครับมองว่า China เนี่ยเป็น Paper Dragon นะครับหรือว่ามังกรกระดาษเศรษฐกิจของพวกเขาเนี่ยกำลังเจอปัญหาถาโถมนะครับเช่นหนึ่งมีหนี้มากเกินไปอยู่ในช่วงของการ burst ของ cycle นะครับเป็นช่วงวัฏจักรขาลงนั่นเองอสังหากำลังล้มนะครับรวมถึงมีการแยกตัวออกจากทาง ยู เอส นะครับตัดช่องทางการนำเข้าเทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์ไมโครชิปนะฮะ trade war tech war ที่ได้เรียนเรื่องราวพวกนี้กันมาแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยอย่าไปหลงกลนะกับเรื่องราวการเปิดเมืองตอนนี้นะครับเพราะว่าโรงงานของโลกอยู่ในสภาวะเศรษฐกิจถดถอยแล้วนะครับซึ่งมองคุณเจมส์กันเนี่ยมองว่าจีนเนี่ยการเปิดเมืองของจีนเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรกับเศรษฐกิจโลกได้นะครับเพราะว่าในฝั่งที่อเมริกายุโรปยังคงตึงตัวยังคงขึ้นดอกกันอยู่ demand ของพวกเขาในการซื้อของฟุ่มเฟือยต่างๆนาก็หายไปครับอาจจะมีการดิดกลับมาสักเล็กน้อยระยะหนึ่งนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็หนีความจริงไม่ได้ที่บอกว่าจีนเนี่ยกำลังถดถอยนะฮะคำถามต่อไปก็คือว่าและอนาคตจีนจะกลับมาดีจะกลับมาสวยงามได้ไหมนะครับคุณจิมรกาศเนี่ยมองว่าฝันไปเถอะนะฮะทำไมต้องเป็นอย่างนั้นด้วยแล้วก็เหตุผลนั่นคือเรื่องของการปกครองระบบการปกครองที่เป็นคอมมิวนิสต์นั่นเองนะครับสุดท้ายเนี่ยระบบคอมมิวนิสต์เนี่ยก็ต้องสะดุดขาตัวเองนะฮะโดยเขามองว่าตลอดเวลาสองทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยนะชาติตะวันตกเนี่ยนะครับกลุ่มตลาดเสรีเนี่ยยอมปิดตาข้างหนึ่งนะครับในมุมของการละเมิดสิทธิมนุษยชนของจีนนะหลายๆพื้นที่ต่างๆนานาพอตะวันตกเนี่ยยุโรปเองก็มองว่าจีนกำลังเติบโตและเป็นประโยชน์กับพวกเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งจีนเนี่ยก็เติบโตอย่างรุนแรงนะครับด้วยระบบของทุนนิยมนะแล้วก็กลไกของตลาดทุนต่างๆนานาสุดท้ายเนี่ยทางจีนก็เลยมองว่ามันก็ต้องไปติดกับดักตัวเองนะติดเพดานเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์ครับคำถามคือคอมมิวนิสต์แล้วยังไงล่ะท่านเจมส์เนี่ยนะครับบอกว่าคุณเห็นเคสอย่างของแจ็คหม่านะครับต่อให้เขาเนี่ยย่ำยอดเยี่ยมแค่ไหนนะทำธุรกิจในฝั่งของทุนนิยมเติบโตได้มากแค่ไหนเป็นบริษัทนะครับสร้างอาลีบาบาให้เป็นยักษ์ใหญ่สร้างระบบแอนด์กรุ๊ปที่เป็นการชำระเงินขนาดใหญ่นะครับมีผู้ใช้งานกว่าพันล้านคนเกือบจะได้เข้า ไอ พี โอ อยู่แล้วแต่ถ้าว่านะฮะแจ็คหม่าเนี่ยก็โดนสกัดดาวรุ่งโดยพรรคคอมมิวนิสต์จนได้ ไอ พี โอ ถูกยกเลิกนะครับมาเนี่ยถูกบีบให้วางมือจากแอนนะครับอีกทั้งแอนเนี่ยก็โดนค่าปรับอ่วมๆต่างๆนานาด้วยนะทั้งที่แบบพวกเขาเนี่ยไม่ทำอะไรผิดเลยนะหมายถึงว่าถ้าเขาอยู่ใน ยู เอส นะครับแต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับมันกำลังบ่งบอกว่าใครเป็นคนที่ใหญ่ที่สุดในจีนนั่นเองนะฮะต่อให้คุณเจ๋งแค่ไหนครับพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยก็ต้องการที่จะรักษาอำนาจสูงสุดเอาไว้ไม่ให้ใครมาแตะต้องนะครับถ้าวันหนึ่งคุณเกิดมีอำนาจมากเกินไปคุณใหญ่เกินไปคุณมีอิทธิพลทางการเมืองมากเกินไปคุณก็โดนสับลงมาอยู่ดีครับนั่นหมายความว่าต่อให้คุณมีเทคโนโลยีที่ดีมากแค่ไหนเศรษฐกิจเติบโตได้ดีแค่ไหนคุณทำอะไรต่อประเทศมากเนี่ยแต่ถ้าคุณขัดนโยบายของพรรคคอมมิวนิสต์หรือว่าท้าทายอำนาจของเขาคุณก็หายไปทำให้ทางคุณเจมส์ ริกาเนี่ยมองว่าสุดท้าย คอมมิวนิสต์ก็คือคอมมิวนิสต์โตต่อไปก็จะติดขัดอยู่ดีนะฮะอันนี้ก็ต้องฟังหูไว้หูด้วยนะครับและนี่ฝั่งของจีนนะครับแต่ในอเมริกาเองเนี่ยทางคุณเจมส์เรกาดก็ออกมาสับเหมือนกันว่าเฮ้ยอเมริกาก็ไม่ได้ต่างเลยจากช่วงหลังๆเนี่ยมีการพอปกันด้าเยอะแยะมากมายนะครับการกีดกันการเซ็นเซอร์ชิพที่มีมากขึ้นกลายเป็นว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เริ่มที่จะกลับกลายเป็นเหมือนจีนมากขึ้นมากขึ้นไปทุกวันแล้วนะครับแหมก็ไม่พ้นนะกลับมาแขวะ ยู เอส เหมือนกันนะครับด้วยนี่เป็นมุมมองส่วนตัวของคุณเจมส์เรกาดนะครับในบทความของเขานะไปซึ่งไปอ่านกันได้แต่ว่าอย่างที่บอกครับอาจจะกระตุกต่อมความคิดหรือว่าจะไม่เห็นด้วยกันก็เข้าใจได้แต่ว่าก็มีเหตุผลพอสมควรเลยทีเดียวนะครับให้คุณได้มาถกคิดกันครับและนี่คือคำตอบว่าตกลงเนี่ยจีนเปิดประเทศจะ impact ต่อเศรษฐกิจโลกจริงหรือเปล่าบางคนก็บอกว่าจริงบางคนก็บอกว่าไม่หรอกจีนเนี่ยเป็นมังกรกระดาษและเพื่อนๆคิดว่าอย่างไรบ้างล่ะก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะฮะขอแล้วหนึ่งวิธีติดตามช่องนี้ถึงหนึ่งล้าน sub ไปเลยครับและถ้าเพื่อนคนไหนอยากฟังความรู้เพิ่มเติมเป็น premium content นะก็มากดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในได้เลยนะครับทางผมและทีมงานก็จะไปรวบรวม research ดังๆมาเล่ามาเล่าให้ฟังในห้องเรียนวงในนะครับซึ่งครอบคลุมไปถึงคริปโตเคอเรนซีสินค้าโภคภัณฑ์ทองคำนะครับรวมถึงวิกฤตเศรษฐกิจด้วยทำให้คุณสามารถวางเงินในช่วงประมาณแปดเดือนสิบเดือนสิบสองเดือนต่อจากนี้เนี่ยได้อย่างถูกที่ถูกเวลานั่นเองและก็ต้องบอกนะครับช่วงนี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะยังไงก็ติดตามข้อมูลข่าวสารให้ดีๆนะครับขอบคุณทุกคนครับมาสรุปคลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างในคลิปได้พูดถึงทางการเปิดเมืองของจีนว่าจะมี Impact จะทำให้เศรษฐกิจของโลกเนี่ยกลับฟื้นขึ้นมาได้ไหมนะครับเพราะซึ่งล่าสุดทาง World Bank ได้ออกมาบอกว่าตอนนี้เศรษฐกิจโลกค่อนข้างเสี่ยงในการเกิด recession นะครับออกมาหั่น จี ดี พี เลยจากตัวประมาณสามเหลือเป็นแค่ หนึ่งจุดเจ็ด เท่านั้นเองมากไปกว่านั้นนะครับประเทศยักษ์ใหญ่เช่นอเมริกาอย่างเช่น ยู เค เนี่ยนะครับก็ต่างขึ้นดอกบงดอกเบี้ยยุโรปก็ขึ้นดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ทำให้การตกงานเกิดขึ้นพอการตกงานเกิดขึ้นปุ๊บการบริโภคภายในก็จะลดลงทำให้เศรษฐกิจเนี่ยก็ยิ่งค่อนข้างถดถอยต่อไปเรื่อยๆและภาษาอังกฤษเนี่ยอาจจะเศรษฐกิจติดลบไปทั้งปีนี้เลยก็ได้นะครับอีกทั้งเงินเฟ้อในฝั่งของยุโรปยังไม่ได้เบาบางยังคงสูงอยู่ต้องขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยอีกต่อเนื่องอย่างหนักหน่วงต่อจากนี้ทำให้หลายคนก็มองภาพในอนาคตไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่ามีข่าวดีอันนึงนั่นคือเรื่องราวของทางจีนกลับมาเปิดเมืองนั่นเองนะครับเพราะจีนเนี่ยเป็นเขตเศรษฐกิจอันดับสองของโลกนะครับแล้วมีกำลังการผลิตอันดับหนึ่งของโลกอีกด้วยซึ่งนักลงทุนเนี่ยก็เฮฮาหาว่าเศรษฐกิจจะกลับมาแล้วจีนเป็นความหวังใหม่นะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งกาวไปนะฮะทางคุณเจมส์ริกาเนี่ยออกมาบอกว่าเฮ้ยอย่าไปคาดหวังจีนมากนักไอ้ธีมของ China Reopening เนี่ยเป็นแค่เรื่องราวนะครับแต่ถ้าเรื่องราวไม่เป็นจริงล่ะจะเกิดอะไรขึ้นโดยเขาบอกว่าจีนเนี่ยครับที่ทำการเปิดเมืองเนี่ยไม่ได้แปลว่าพวกเขาตั้งใจหรือการจะผลักดันเศรษฐกิจนะครับแต่ว่าพวกเขาล็อกดาวน์ไม่ไหวนี่เองเพราะมีภาระตามมามากมายเช่นคนประท้วงคนอยู่ไม่ได้เศรษฐกิจจะพังนะครับแต่การเปิดเมืองนั้นก็มีปัญหาที่ต้องจ่ายมากมายอยู่เช่นต้องค่ารักษาพยาบาลนะครับคนป่วยหนักๆนะฮะติดเชื้อกันอย่างแหลกลานถามว่าถ้ามาหลักร้อยล้านคนเนี่ยนะครับ ทางพยาบาลของจีนจะเอาไหวไหมรวมถึงนะครับระบบภายในของจีนก็มีปัญหามากมายเช่นเรื่องของเศรษฐกิจนะครับว่าจากหนี้ขาลงนะฮะรวมถึงฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์ด้วยโดยคุณเจมส์เนี่ยเรียกว่า China เป็นมังกรกระดาษนะครับอันนี้ก็หมายความว่าอย่าคาดหวังเลยว่าจีนจะมาช่วยอะไรให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะจีนเองก็ยังเอาตัวไม่ค่อยรอดเลยนะครับต่อไปเขาพูดถึงนะครับเรื่องของจีนจะกลับมายิ่งใหญ่ได้ไหมนะครับส่วนตัวเขาเนี่ยไม่เชื่อนะเพราะเขามองว่าเป็นคอมมิวนิสต์นะครับสุดท้ายคอมมิวนิสต์ก็สะดุดขาตัวเองอยู่ดีนะครับหมายความว่าในคราวของแจ็คหม่าที่เขาแบบเติบโตในระบบของทุนนิยมอย่างดีเลยถูกไหมฮะแต่ว่าวันหนึ่งไปขัดอำนาจปุ๊บ โดนสับหัวทิ่มหัวตำเลยนะครับนั้นเนี่ยเขาก็เลยมองว่าพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็ต้องห่วงเรื่องของอำนาจของตัวเอง ระบบทุนนิยมถ้ามันเติบโตมันดีมากจนทำให้เขาเนี่ยครับสูญเสียอำนาจการปกครองเนี่ยสุดท้ายมันก็จะสะดุดขาตัวเองอย่างที่เขาบอกครับแต่ใช่ว่าอเมริกาจะดีนะครับเพราะว่าหลังๆอเมริกาก็มีการ propaganda หรือว่าการกีดกันสื่ออะไรเหมือนกันเนาะก็เรียกว่าดำเนินรอยตามจีนไปทุกทีนะครับก็ไม่วายที่จะมาแขวะตัวชาติตัวเองนะครับคุณเจมส์ริกานะครับแล้วคุณคิดว่าไงบ้างล่ะการเปิดเมืองคนจีน impact ตลาดมากไหมหรือว่าไม่ไม่ impact เลยเป็นแค่เรื่องราวที่เก่าๆเท่านั้นเองก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับขอบคุณทุกคนนะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
การลงทุนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับ แต่เป็นการลงทุนที่คุณสามารถที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้ และทำให้คุณนอนหลับได้มากที่สุด เศรษฐกิจมหภาคนั้นเป็นนกลไกที่เคลื่อนตัวช้านะครับ และก็คาดการณ์ได้ คุณจะรู้ได้เลยว่าอีก หก เดือนข้างหน้า อีก สาม ปีข้างหน้าอะไรกำลังจะมา อะไรกำลังจะมีความเสี่ยง มีกองทุนมากมายนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะวางเงินได้อย่างปลอดภัยดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางการลงทุนเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.